สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ แบ่งปัน วิธีการขยายพันธุ์มะม่วงนะครับ ขยายพันธุ์พืช มะม่วงนะครับ โดยการ ฝากยอดนะครับ หรือว่าเสียบข้างนะครับ วิธีนี้นะครับ ถ้าต้นแม่มันสมบูรณ์อายุได้นะครับ มันก็จะติดผลในฤดูกาลต่อไปนะครับอันนี้มะม่วง เกาสงนะครับ เกาสงเบอร์4อันนี้จะเป็นไทจง1นะครับ แล้วก็กุ้ยเฟยนะครับ ก็ยอดนะครับ ก็จะใช้ยอดแบบนี้นะครับ ใช้นี้นะครับ แล้วก็พันด้วยแลบนะครับแลบซีลอาหารนะครับ ผลิตภัณฑ์ซีลอาหารนะครับ ซีลของสดนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้ ถ้าป้ายนี้ยังไม่มีนะครับ ผมใช้อันนี้แทนนะครับ ใช้กระดาษแข็งๆนะครับ แล้วก็ซื้อปากกาที่มันลบ เขียนแล้วไม่ลบนะครับ เขียนแล้วไม่ลบ เป็นปากกาเคมีหรือน้ำมันก็ได้ครับ ที่มันไม่ลบนะครับ ก็ใช้แรปพันนะครับ เหลือตรงนี้ไว้ให้ยอดมันแทงออกมาเองนะครับ ใช้ป้ายติดแล้วมันสิ้นเปลืองครับ เวลาทำเยอะๆนะครับ มันเปลือง ผมก็เลยใช้แบบนี้นะครับ อันไหนถ้ามันไม่ติดก็ทิ้งมันไปเลยนะครับ มันติดมันก็ยังอยู่ มันจะไม่ลบ ก็เอา เกาสง มะม่วงเกาสงสีสวยนะครับ เวลาทำแบบนี้ต้องติดชื่อสายพันธุ์ครับ ต้องทำ เป็น สัญลักษณ์ให้ชัดเจนนะครับ ไม่งั้นเวลาลืมแล้วมันลบแล้วมัน ยุ่งยากนะครับ ดูให้เปลือกมันร่อนครับ ให้เปลือกมันร่อนนี้นะครับ ถ้าเปลือกมันร่อนมันจะติด 100% นะครับ วิธีการนะครับ หลังจากที่เราทำนี่แล้วเราก็มาปาดเนื้ออันนี้นะครับ เราก็มาปาดที่กิ่งนะครับ ในการเสียบข้างนะครับ ปาดให้มันเนียนอย่างนี้นะครับ แผลนี้สำคัญครับต้องให้มันเนียนนะครับ จะใส่แค่ยอดเดียวก็ได้นะครับ ก็ทำช่องเล็กๆใส่ยอดเดียวนะครับ อันนี้ผมใส่ไป ผมไม่ต้องการทำแผลให้มันเยอะทั้งต้นครับ มันจะทำให้พืชช็อกนะครับ ต้นเป็นแผลเยอะครับ มันไม่ค่อยดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ